โมเมนต์น่ารักมากมายสำหรับล่าสุด Baby Monster มีงาน fan greeting นะคะที่ประเทศไทย ซึ่งในช่วงเช้าน้องๆก็มีไปที่รายการกรรมกรข่าวด้วยนะคะ โอ้ยน่ารักน่าชังมากมายแฟนคลับก็คือไปรอน้องๆ นี่น้อง CANNY ก็น่ารักมากค่ะ มีการวิ่งมารับแคนพี่คนข้างๆด้วย ส่วนน้องแพรหลังได้มาเยือนรายการเรียกได้ว่าผ่านไปนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ น้องแพรได้กลับมาช่อง สาม อีกครั้งในฐานะไอดอลเคป๊อปน้องแพรเคยมาเยือนแล้วในช่วงปี สองพันสิบแปด เพราะว่าน้องได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง จากการประกวดเต้นแบบกลุ่ม และก็ได้ไปออกรายการโต้ข่าวบันเทิงค่ะเรียกได้ว่ามาเยือนช่อง สาม อีกครั้งน่ารักมากมาย และพอเป็นช่วงเย็นนะคะ ก็มีงาน fan greeting เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักมากๆ คุณแม่พี่ชายคอปเปอร์นำทีมพี่ๆวงบัสก็คือมาหมดเลยให้กำลังใจน้องสาวชิกิต้า เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารัก โดยวันนี้น้องๆน่ารักกันมากๆเลยนะคะ
อ่าคนไทยปะฮะ
태, 태, 태국 멤버이신가요?
คนไทยแล้วหนึ่งนะ
한 분이 더 태국 분이셨네 요?라 고.
เออ คุณพูดไทยชัดมากเลยอ่ะ
태국 어가 너무 정확 해요.
คุณพูดไทย ชัดกว่าคนไทยอีกฮะ
태국 사람보다 태국어를 더 잘하시는데요?
ใครสอน ใครสอน
누 가 가르쳐 주신 거예요, 이 태국어?
เออพาริทา
อู้
พาริทาแล้วก็น้องค่ะ
ว้าวแบบ good accent มากเลยนะสำเนียงดีมาก
이게, 이게 진 짜 성조까지 완벽하게 너무 잘해주셔가지고.
โว้
ขอบคุณค่ะ
ตบมือให้หน่อยได้ไหม
เจ๊แคนบนเวทีก็คืออ้อนพี่สาวแทกุก และก็หลายคนบอกใจเหลวเป๋วหมดเร็วจ้า เพราะว่าเด็กอ้อนน่ารักที่สุดในโลกเลยค่ะ
สักทีเพราะว่าอันนี้เป็นบ้านเกิดของหนูแล้วก็พี่แพรด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกดีใจมากเลยได้เจอทุกคนสักทีอ่ะ
이렇게 고향에서 우리 팬분들과 공식으로 만나게 돼서 너무너무 기쁘시다고 하셨어요.
เออเชื่อว่าแฟนๆก็ดีใจเหมือนกัน แล้วก็รอคอย Baby Monster ที่จะมาได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ นี
정면 입니다.
่
ตรงกลางก่อนนะคะ 살짝 오른쪽입니다. ขวานะ
แล้วแฟนๆเราพร้อมไหม
สดใสมากนะคะ น้อง CANNY ส่วนน้องแพรค่ะสวยมาก บนเวทีงาน fan greeting น้องแพรของเรา น้องแพรใส่เสื้อสีดำ ความสวยพริตาก็คือที่สุด รวมถึงน้องๆเบมอนด้วยนะคะ ซึ่งน้องแพรบอกเอาไว้ค่ะว่าคนมาเยอะกว่าที่คิดไว้มากค่ะ เลยอยากจะเต้นให้ดูสักหน่อย แถมน้องก็ร้องสดด้วยนะคะ ปังมาก
แล้วก็
แล้วก็
พูดถึงชีใช่ไหมคะวันนี้คือคนมาเยอะกว่าที่คาดไว้มากก็เลยอยากจะแบบเต้นให้ดูสักหน่อย
오늘 팬분들이 생각보다 너무너무 많이 와가지고 아까 방금 쉬쉬 하게라고 하셨잖아요. 그 생각난 건데 우리 다 같이 쉬쉬 한번 쳐볼까요?
ใช่
โอเค พร้อมนะฮะ เดี๋ยวเรา
준비 되셨어 요?
เดี๋ยวเราหลบเลย เจยองเราหลบกันดีกว่าแฟนๆส่งเสียงหน่อยแล้ว ส่งเสียงกับ Baby Monster ครับทุกค ว้าว
너무 멋있었어요.
วันนี้พิเศษ
ช่วงนี้ก็จะได้เห็นน้องที่ไทยแบบเยอะๆ นานๆเลยเนาะแบบว่ารัวๆเลยค่ะแม่ และก็คุณแม่ค่ะได้มาลงสตอรี่กับน้อง CANNY นะคะ รวมถึงพี่ๆวงบัส คือเพื่อนๆและก็ครอบครัวน้องด้วยน่ารักมากมายค่ะ และก็บอกว่าขอบคุณที่มาให้กำลังใจน้องนะคะ อยู่ยาวจนเก็บโปรเจกต์เลย love นี่ค่ะกำลังใจของน้องชิกิต้าบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะสำหรับงาน fan meeting ที่ประเทศไทยขอให้โชคดีจ้า
ส่งเสียง